สวัสดีค่ะ รอพี่แตงกวาอยู่หรือเปล่าคะ เรามาเจอกันแล้วที่เมือง Lovely Sakura วันนี้เราจะมาดูความลับของคนขายกระสุนที่ท่าเรือกัน เนื่องจากมีน้องๆบางคนค่ะเคยคอมเมนต์ถามว่าทำไมหนูเข้าเกมมาไม่เจอคนขายกระสุนคะ ซึ่งความลับอันนี้พี่ว่าน่าจะมีน้องๆบางส่วนที่รู้อยู่แล้วค่ะว่าต้องทำยังไงเขาถึงจะโผล่ขึ้นมา มางั้น step ที่หนึ่งเราลองไปเปลี่ยนชุดที่มีอาวุธปืนค่ะ เอาเป็นชุดตำรวจหญิงที่อัปเดตมาล่าสุดก็แล้วกัน พี่เห็นเกมซากุระของเซิร์ฟจีนเนี่ยชุดสวยเยอะมากๆเลยค่ะ สงสัยเอาไว้พี่ต้องไปหาเครื่องมือสองสักเครื่องมาลองโหลดดูแล้วเนาะ อ่านี่ลืมเอาหมวกออกกลายเป็นหมวกรูปแบบใหม่ไปซะงั้น ดูซิขึ้นรูปกระสุนหรือยัง นี่ค่ะตรงคำว่า harbor หรือท่าเรือมีรูปกระสุนแล้ว แต่ว่าเขาคนนั้นก็ยังไม่มาค่ะ งั้น step ที่สองดีกว่า คราวนี้มาแน่ๆ ใช่แล้วค่ะ เราจะไปนำอาวุธออกมาจากแก๊งยากุซ่าหนึ่งชิ้น มาปิดยากุซ่าไปแล้ว ตอนนี้หนทางสะดวกแล้วค่ะ งั้นเอาเป็นปืนใหญ่หน้าประตูบ้านเลยค่ะไวดี แล้วเดี๋ยวเราก็ว้าไปที่ท่าเรืออีกรอบนึงค่ะ เพื่อดูว่าพี่คนขายกระสุนเนี่ยมาหรือยัง นี่มาแล้วน้องจ๋าคนขายกระสุนที่น้องๆอยากเจอ โอเค ผลสรุปนะคะ เราต้องมีอาวุธในมือก่อนนะ พี่คนขายกระสุนเนี่ยถึงจะโผล่ออกมา วันนี้ช่วงค่ำอย่าลืมรอชมแฝดวุ่นลุ้นรักโรงเรียนชายล้วนใน อี พี ที่สามกันด้วยนะคะ ร่วมกัน support เมืองของเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งช่องให้กันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย